มนตรีเมืองสระบุรีครับ พร้อมด้วยเสียกับคุณศักดาพิมพ์ศิรินาถครับที่ปรึกษาของเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดต้องขอขอบพระคุณครับอ่ะชมกันต่อเลยครับยกสามเปิดมาปุ๊บเดือดเลยครับพี่อาลี
โอ้โหต้องเดินชนนะครับทีมงานนี่บอกให้ชนอย่างเดียวเพชรน้องฟาร์มติดตัวตลอดพยายามจะต่อยหมัดแล้วก็ปล้ำในโอ้เพชรเจ้าพระยานี่ก็มีลูกขวางแล้วก็แทงสู้นะครับไม่ปล่อยให้เพชรน้องฟาร์มนี่ล็อกตีได้ง่ายมาแล้วครับทั้งหมัดทั้งศอกเบียดเข้าไปดูวงในตอนนี้อยู่ที่วงในแล้วครับใครจะแข็งแรงกว่ากันเอาแล้วครับเกมการชกก็เริ่มจะเบียดขึ้นมาครับ
ค่อยๆขยับเข้าไปครับ เพชรน้องฟาร์มขวาไม่ถึงครับ แล้วก็เจอทำโทษทันที หลุดหลวมไม่ได้เลยแหละครับ รอดักอยู่แล้วครับเพชรเจ้าพระยา ลูกนี้บังได้ครับ วงในจับ แหมยังไม่ชัดเท่าไหร่ครับเอาเด้งไปครับเพชรเจ้าพระยาเด้งอีกทีหนึ่งครับ
<laughs> นี่ครับ มายกสามยกสาม เพชรน้องฟาร์มมาไปหน้ายักษ์เดินเปิดเกมโอ้โหโดนไปก่อนครับเพชรเจ้าพระยามาเตะแล้วพับคาไว้ เพชรน้องฟาร์มเพชรน้องฟาร์มยังไงครับวงใน
เอาละครับเบียดกันแล้วนะครับ เล่นจังหวะวงนอกนี่เพชรเจ้าพระยานี่มีแข้งขวาสวยๆคอยสกัดเอาไว้นะครับก็ต้องมาดูกันว่าจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าเพราะตอนนี้เพชรน้องฟาร์มนี่เบียดเข้าไปแล้วมีแข้งขวานะครับนำไปก่อนดูจังหวะการล็อกนะครับจับสวยนะครับเริ่มจะตีได้เหมือนกันเอาเกมการชกนี่โอ้โหแต่ว่าไม่ยอมให้ตีง่ายๆนะครับเพชรเจ้าพระยามีลูกขวางนะครับรูปร่างนั้นได้เปรียบครับ
เพชรเจ้าพระยามีลูกขวางครับส่วนเพชรน้องฟาร์มเล็กกว่าแต่พยายามขึ้นคอครับเอาเจอแข้งนี้ไปก่อนแล้วก็เสียบมาอีกทีหนึ่งครับคืนได้ไม่ได้โดนตั้งกำแพงขวางเอาไว้ยังคืนไม่ได้ครับ
อ่ะ ว่ากันต่อกลางเวทีครับเพชรน้องฟาร์มขยับขยับ อือหือนี่ครับแหมขวามาก่อนเลยครับเพชรเจ้าพระยา อ่าเอาขยับต้องชิงออกก่อนบ้างเพชรน้องฟาร์มเอ้า <laughs> ขยับไปโดนสองแข้งแล้วครับพี่อาลี
เรียกว่าถ้าเดินช้านี่หลุดนิดเดียวนี่จะโดนแข้งขวาทันทีแต่ก็ไม่สนนะครับตอนนี้เบียดติดตัวพยายามเป้าหมายนี่ก็คือล็อกในปล้ำตีนะครับแต่ว่ายังตีได้ไม่ถนัดมาโดนลูกขวางขวาโอ้โหดูครับพอช้านี่แข้งขวามาทันทีขยับเข้าหาเหมือนเดิมเพชรน้องฟาร์มมีหมัดมาช่วยแล้วนะครับดูจังหวะวงในเนี่ยจะล็อกจะปล้ำในโอ้มาโดนลูกขวางของเพชรเจ้าพระยานะครับพอรูปร่างเขาได้เปรียบด้วยขวางไปเรื่อยแทงไปเรื่อยนะครับทำให้เพชรน้องฟาร์มก็ยังตีได้ไม่ถนัดในช่วงปลายยกแล้วนะครับพยายามจะเบียดก็หาสายตาที่จ้องเขม็งโอ้มีหมัดจิ้มลำตัวฮุกซ้ายโอ้โหเอาแล้วครับพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สี่ครับ
ดูภาพช้าครับในยกที่สามเพชรเจ้าพระยาครับ โอ้โหแต่ว่าพอ นี่ครับ มา อือหือเดี๋ยวต้องดูครับไฟแดง มาเพชรน้องฟาร์มประเภทมาพันบูพันดุแต่ว่าอือหือก่อนจะเข้าไปถึงตัวครับมาโดนฟรีคิกกินเปล่าไปก่อนเดี๋ยวต้องดูครับยกสี่ทางมุมแดงบอกว่าก่อนจะไปคว้าเขานี่ต้องมีอาวุธนาเดมี่ครับส่งเสริมและก็สนับสนุนครับอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันในรายการมวยมันสนั่นเมืองขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับ
เอาละครับพยายามจะเบียดจะปล้ำในนะครับเดินเร็วขึ้นเพชรน้องฟาร์มโอ้โหดูดูครับแข้งขวาเอาละครับมีหมัดมาช่วยเอาโอ้เบียดเข้าไปปล้ำในก็โดนเพชรเจ้าพระยานี่คอยขวางแล้วก็ เรียกว่าไล่แขนแล้วก็แทงสู้นะครับไม่ยอมไม่ง่าย ดูจังหวะเดินช้านี่จะโดนแข้งขวาทันทีเอาเบียดได้ล็อกได้จับบนจับได้สวยด้วยนะครับแต่ว่ายังตีไม่ถนัดเอาเริ่มจะตีได้พอตีได้นี่เสียงเชียร์นี่ก็ฮึมโอ้โห มาโดนบิดเหลี่ยมพลิกล้มลงมาอีกครับ
แม่จะมาจะมาครับ ล้มมาอยู่ข้างล่างครับลุยต่อเลยครับ อย่างที่พี่อารีเรียนเลยครับ ช้าไม่ได้ครับช้าเจอแข้งขวาแน่นอนเนี่ยเบียดวงในเบียดไปแล้วเดี๋ยวดูครับแซงไม่แซงครับรวมรันพันตูไปเรื่อยครับตีซ้าย ตีเข่าขวาครับโอ้โหแล้วดูครับขึ้นคอไว้ด้วยครับวงในของตัวที่เล็กกว่าอย่างเพชรน้องฟาร์มครับ
โอ้โหโอ้โหนี่โอ้โห มาเคลี้ยงกับปั้นขวาเข้าไปมาแต่ว่าเพชรเจ้าพระยามาแกก็ยังตีโต้โอ้โหนี่ครับ มาผลงานการจัดหนุ่มโบ๊ทมาสามยกนี่ดูแล้วน้ำเงินดูหล่อเลยครับแต่ว่าตอนนี้เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเพชรน้องฟาร์มอุ้ยอุ้ยสองเมื่อกี้มาดีไม่โดนครับ
เรียกว่าไม่ได้เดินเข้าหานะครับวิ่งเข้าใส่เลยนะครับเพชรน้องฟาร์มโอ้โหมีหมัดนำไปก่อนแล้ววงในเริ่มจะเด้งตีได้สวยๆตอนนี้ดูว่าเพชรเจ้าพระยาก็เริ่มจะขวางจะแทงโต้ได้นะครับเกมการชกนี่เอาแล้วครับเลือดมาแล้วนะครับเพชรน้องฟาร์มเบียดเข้าไปนี่โดนศอกนี่ดักบวกครับ
โอ้เจอพิษศอกเข้าไปครับ เลือดจากหัวครับไหลลงกลางหน้าผากย้อยลงมาครับ โอ้ดูครับถึงเลือดแล้วครับคู่แรกเปิดหัวมาครับแบบนี้เลย เดินเข้าหาเพชรน้องฟาร์มบ้าเลือดหรือเปล่าครับ โดนแข้งมาเบียดวงในครับ ตีได้ไม่ได้ครับแหมโดนมาซะก่อนเลยครับไปคิดช้าทำช้าครับ
ดูว่าจะช้าลงไปเลยนะครับเพชรน้องฟาร์มหลังจากที่โอ้โหโดนศอกบวกเข้าไป ได้เลือดนี่นะครับก็พยายามอยู่นะครับหรือว่าสู้สุดใจเหมือนกันเบียดเข้าไปมีหมัดนำไปก่อนดูวงในนี่นะครับมาโดนลูกขวางนี่ครับสร้างปัญหาให้กับเพชรน้องฟาร์มเลยเพชรเจ้าพระยาวันนี้ก็ถือว่ารูปร่างดีแล้วก็แก้เกมมาดีด้วยครับ
อ่ะแต่ว่ายังได้ลุ้นครับตอนเล่นเกมต้นยกนี่มาดูน่ากลัวเลยครับเพชรน้องฟาร์ม โอ้โหมา ไปเสียจังหวะอีก อ่ะว่ากันต่ออยู่ในช่วงท้ายยกสี่ครับ เดี๋ยวจะมีเวลาแก้ตัวอีกสามนาทีสุดท้ายของยกสุดท้ายนะครับแต่ว่าตอนนี้ปลายยกสี่โอ้โหแต่ว่ามาเพชรเจ้าพระยาตอนนี้ดูแล้วมาจะชกง่ายแล้วครับหมดยกที่สี่เราพักกันก่อนครู่เดียวครับ จ่าเจตครับศูนย์ แปด หก สาม ห้า ห้า เจ็ด แปด เก้า สามพร้อมด้วยบริษัท Go Sport จำกัดผู้ให้บริการสัญญาณผ่านแพลตฟอร์มความเร็วสูงขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกนี้นะครับออกมานี่ต้องมีหมัดมีศอกเข้ามาช่วยแล้วนะครับเป็นคำตอบสุดท้ายเพชรน้องฟาร์มเบียดเข้าไปต่อยหมัดโอ้โหยังมีฮึดมีลุยนะครับลุยอยู่ตลอดโดนล็อกเอาไว้เลยครับโอ้เพชรเจ้าพระยานี่ถือว่าครบเครื่องเลยนะครับ ทั้งนอกทั้งในนะครับโอ้โหหรือว่าวันนี้เตรียมตัวมาดีชกได้ทั้งบู๊ทั้งบุญแล้วครับดูจังหวะรูปร่างดูการขวางนี่นะครับ ยังไม่ยอมง่ายๆเอ้าเริ่มจะเบียดจะตีได้อีกแล้วนะครับโอ้โหแทงยัดไส้ได้เนื้อเนื้อเหมือนกันครับ
มาตอนนี้อ้าวเสียงเชียร์รออยู่ครับเพชรน้องฟาร์มเพชรน้องฟาร์ม <laughs> ตอนนี้หาเรื่องชวนทะเลาะอย่างเดียวแล้วโอ้โหแต่ว่ามา อ้าวอยู่บนด้วยคุณเอก
อ่ะเบียดต่อครับเบียดต่อลุยต่อครับเพชรน้องฟาร์ม โอ้โหแม่จะกระโดดจามศอกเลยครับ วงในก็พยายามเนี่ยครับป้ายหน้าป้ายหน้าขวางหน้าไว้ครับ
เพชรเจ้าพระยาก็ล็อกเอาไว้เลยนะครับไม่สนยังมีเวลาเหลือนะครับอีก หนึ่งนาทีครึ่งให้กับเพชรน้องฟาร์มนี่ได้ลุ้นนะครับเบียดเข้าไปโอ้มีหมัดนำไปก่อนแล้วก็ปล้ำในตีโอ้โหพอเริ่มจะตีได้นี่ก็มาโดนบิดเหลี่ยมล้มลงไปอีกครับ
จังหวะขาลอยครับโดนเทเลยแล้วครับแต่ยังไม่ยอมครับ ต้องไล่ต่อไล่ต่อหมัดซ้ายครับหมัดซ้าย หมัดขวาไม่โดน แต่ก็พอได้เสียวอยู่ครับ เดินเข้าไปครับยังไม่ยอมสักอย่างหน้าที่กว่าๆครับ โอ้โหโดนขวางเอาไว้สักแม่ กำแพงนี่ยาวเหลือเกินครับ
อ่ะมา โอ้เอา สวมเอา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 มาตอนนี้ มาขอแฟนๆบอกว่าขอสวมบทก้องกุลาเจี๊ยบรามอินทราหรือว่าสทเหี่ยวบางแสนมาได้ไหมได้ไหม
โอ้โหพยายามเร่งอย่างเต็มที่นะครับสุดกำลังแล้วนะครับทีมงานที่มุมนี้สั่งเดินต่อยหมัดอย่างเดียวดูว่าจะได้โอ้โหกระโดดเข้าไปเบียดเข้าไปนะครับ โอ้โหแต่ว่าเพชรเจ้าพระยานี่ล็อกเอาไว้เลยนะครับเผาเวลาไปเรื่อยไม่เปิดโอกาสให้เพชรน้องฟาร์มนี้ออกอาวุธได้เท่าไหร่ครับ
นี่ครับมาเดี๋ยวต้องดู อือหือแต่ว่าตอนนี้มาลัดล็อกแน่นเหลือเกินครับเพชรเจ้าพระยาฝ่ายน้ำเงินอ่ะเพชรน้องฟาร์มอีกประมาณยี่สิบวิยี่สิบวิเอากำปั้นขวา โอ้โหแต่ว่า มาดื้อเหลือเกินเพชรน้องฟาร์ม โอ้โหนี่ครับมาฝ่ายน้ำเงินเพชรเจ้าพระยาบอกพอแล้วพอแล้วเพื่อนพอแล้ว
เอาละครับโค้งสุดท้ายของยกสุดท้ายนะครับเวลายังเหลือเข้าไปนี่ก็โดนล็อกเอาไว้โอ้ชกละเอียดเหมือนกันนะครับเพชรเจ้าพระยานี่
ถอย
ไม่ยอมนี่โอ้ยอ่ะครบห้ายกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
อ่ะนี่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่เลยครับ โอ้โหวันนี้คู่เปิดหัวครับสนุกดูเดือดแล้วก็ เห็นเลือดแล้วครับได้เลือดตั้งแต่คู่แรกเลย อ่ะเดี๋ยวดูครับ กรรมการ น้ำเงินครับวันนี้เพชรเจ้าพระยาศิษย์กำนันเหน่งครับเอาชนะคะแนนเพชรน้องฟาร์มจากติ๊กอุบลสนุกเลยครับ คู่แรกของการถ่ายทอดสดศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับ เราจะพักกันก่อนคู่เดียวครับแล้วเดี๋ยวมาดูคู่ต่อไปนำโทน เอ็ม ซี เจ็ดเจ็ด กับน้องฟุกสอแว่นแก้วตอนนี้พักคู่เดียวครับ